สวัสดีครับ ช่องประสงค์นนแก้วนะครับ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆพี่ๆ FC นะครับผม พามาดูพามาชมนะครับ บรรยากาศตลาดค้าเนื้อวัวสดๆนะครับผม ติดแอร์อย่างดีที่ใหญ่และเยอะที่สุด ที่ตลาดไทครับผมนะครับ ช่องประสงค์นนแก้วนะครับ ผมพาพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่อง FC ทั่วประเทศไทยแล้วก็ FC ทั่วโลกครับผมนะครับ พามาดูบรรยากาศนะครับผมนะครับ ตลาดค้าเนื้อวัวสดๆนะครับผม ติดแอร์อย่างดีที่ใหญ่ที่สุดและเยอะที่สุดและวงเล็บถูกที่สุดที่ตลาดไท มาพบกับร้านโอมาชาลีฟตลาดไทครับผมนะครับ ใหญ่ที่สุดเยอะที่สุดและวงเล็บถูกที่สุดที่ตลาดไทครับผม สดสะอาดปลอดภัยใส่ใจผู้บริโภคขอเชิญได้ที่ร้าน โอมาชาลีฟตลาดไทครับผมนะครับ ยินดีต้อนรับและให้บริการ 24 ชั่วโมงนะครับผมนะครับ ตลาดไทไม่เคยหลับครับผมนะครับนี่ครับผม ช่องประสงค์นนแก้วนะครับพาพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC นะครับผม พามาดูพามาชมบรรยากาศตลาดค้าเนื้อวัวสดๆที่ใหญ่ที่สุดเยอะที่สุดและวงเล็บถูกที่สุดที่ตลาดไท สดสะอาดปลอดภัยใส่ใจผู้บริโภคครับผมนะครับ เอาใจใส่เนื้อครับผมนะครับ สายลาบก้อยซอยจุลาบขมต้มแซ่บตรงนี้เลยครับผมนะครับ ร้านโอมาชาลีฟตลาดไทครับผมนะครับ ราคาตามป้ายเลยครับผมนะครับ130 บาท160 บาท150 บาท190 บาท170 บาท180 บาทครับผมนะครับ สวยสดงดงามนะครับผมนะครับ ยินดีต้อนรับและให้บริการ บรรยากาศค้าขายดีมีกำไรงามๆครับผมนะครับ ช่องประสงค์นนแก้วพาพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC นะครับผมนะครับพามาดูพามาชม บรรยากาศตลาดค้าเนื้อวัวสดๆนะครับผมที่ใหญ่ที่สุดเยอะที่สุดและวงเล็บถูกที่สุดที่ตลาดไท นี่ครับผมนะครับ เนื้อสดๆเนื้อสวยๆนะครับ เนื้อน่องลาย ปากน้ำนะครับผมนะครับนี่ครับผม เนื้อเส้นเนื้อเอ็นครับผมนะครับ เนื้อก้อนครับผมนะครับนี่ครับ มีครบนะครับผม เครื่องในสวยที่สุดนะครับ80 บาทครับผมนะครับ ขอเชิญได้ที่ร้าน โอมาซาลีฟตลาดไทนะครับ มาชาเลาะครับผมนะครับ มาชาเลาะก็คือเป็นคำอุทานนะครับผมนะเป็นคำอุทานสำหรับ เป็นคำอุทานนะครับผมนะครับเป็นคำอุทานสำหรับคน เป็นแขกครับผมนะครับ เป็นแขกประธาน หรือว่ามุสลิมนะครับผมนะร้านโอมาชาลีฟ มาชาอัลเลาะห์ครับผมนะก็คือ ตื่นเต้นหรือว่าตกใจประมาณนี้นะครับผมนะครับ เราสู่กันฟังนะครับผมนะครับช่องประสงค์ นนท์แก้วพาพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC พามาดูพามาชมบรรยากาศตลาดค้าเนื้อวัวสดๆที่ใหญ่ที่สุด เยอะที่สุดแล้ววงเล็บถูกที่สุดที่ตลาดไทย เครื่องในครับผมลวกแล้วครับผมราคา80 บาทนะครับสวยที่สุดมีครบนะครับผมนะ ไม่ว่าจะเป็นนี่ครับไส้อ่อนไส้แก่กระแทนาพักคีริ้วนะครับดอกจอกดอกแหนกระแทนา หลอดลมนะครับไข่ดันนะครับตับปอดมีครบครับผมนะครับ80 บาทเท่านั้นจ้านะครับผมนะ วันนี้ริ้วดำนะครับผมนะครับพิเศษ ลดเหลือ150 บาทครับผมนะครับนี่ครับผมริ้วดำนะครับผมครับ เป็นชุดลาบครับผมนะครับ200 บาทจ้า เสือร้องไห้ครับผมนะครับนี่ครับ ชอบมากครับผมนะครับนี่ครับน้องแอด ประสงค์ นนท์แก้วนี่ครับเสือร้องไห้นะครับ200 บาทเท่านั้นนะครับ ดูนะครับดูเนื้อเสือร้องไห้นะครับเนื้ออะไรก็ไม่สวยเท่าเนื้อเสือร้องไห้ สุดยอดนะครับผม เนื้อที่สดเนื้อที่สวยต้องแบบนี้นะครับนี่ครับเสือร้องไห้200 บาทจ้าดูมันนะครับผมน้ำมันนี่เหลืองออกเลยนะครับผมครับ สุดยอดมากน่ารับประทานมากอร่อยมากนะครับเสือร้องไห้นี่ ขนาดเสือยังร้องไห้นะครับลองคิดดูแล้วกัน ไม่ว่าจะเป็นเนื้อ ลิปอายเนื้อใบพายนะครับผมเนื้อแดงมหัศจรรย์เนื้อแหลบเสือร้องไห้นะครับ เนื้อโหนกดาวกระจายนะครับ นี่เป็นชุดลาบครับผมนะครับ ชุดลาบก็จะมีโครบนะครับผมนะครับ เป็นเนื้อสวยๆนะครับผมนะครับ ไม่มีเส้นเลยนะครับผมนะครับนี่ครับชุดลาบ200 บาทจ้าเลือดเพี้ยแถมฟรีนะครับ สุดยอดตลาดค้าเนื้อวัวนะครับผมที่ใหญ่ที่สุดเยอะที่สุดลงเล็บถูกที่สุดที่ตลาดไทย พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC ท่านใดต้องการเนื้อสดๆเนื้อสวยๆนะครับผมนะครับ จะซื้อไปกินซื้อไปขายซื้อไปรับประทานก็ขอเชิญได้ที่ร้าน โอมาชาลีฟตลาดไทยครับผมนะครับดูวิธีการหั่นการแล่ครับผมนะครับ ทีมงานน้องๆร้านโอมาชาลีฟนะครับแข็งแกร่งแข็งแรงน่ารักทุกคนนะครับดูครับผม เนื้อที่สดเนื้อที่สวยทั้งวันนี้นะครับผมนะครับนี่ครับผม ไม่มีเส้นไม่มีเอ็นเลยครับผมนะเลาะเหลือแต่เนื้อล้วนๆครับผมนะครับ วันนี้มีริ้วดำนะครับผมนะพิเศษเหลือ ลดเหลือ150 บาทนะครับผมครับ เครื่องในสวยๆนะครับผมนะครับน่องลายครับผมนะครับ190 บาท180 บาท130 บาทปากหนามนะครับผมนะครับ มีทุกเกรดทุกไซส์ทุกราคาครับผมนะครับ หรือว่าจะเป็นนี่ครับผมครับ อันนี้เป็นเนื้อสเต็กนะครับเนื้อก้อนเนื้อแพ็คครับผมนะครับ ลด 50% นะครับ50 บาท ถูกกว่านี้มีไหมครับนะครับผมนี่ครับ50 บาทลดแหลกนะครับผมเซลล์ครับเซลล์ครับผมครับ อันนี้เป็นเนื้อเสือร้องไห้ออสเตรเลียครับผมนะครับนี่ super picanha steak นะครับผมครับ มีครบนะครับผมนะครับ นี่เนื้อ คุชิยากิครับผมนะครับเนื้อปรุงนะครับผม สไตล์ญี่ปุ่นครับผมอันนี้เนื้อเสียบมาล่านะครับผมนะครับเนื้อปรุงรสมาล่า อันนี้เป็นเนื้อหนอกนะครับเนื้อโหนกดาวกระจายครับผมนะครับเนื้อริบอายนะครับ เนื้อใบพายเนื้อสันมันนะครับเนื้อทีโบนสเต็ก เนื้อลายกระหนกนะครับเนื้อเสือร้องไห้เนื้อกุหลาบเนื้อแดงมหัศจรรย์นะครับผม มีครบนะครับผมนี่มีป้ายบอกราคาไว้ชัดเจนนะครับ114 บาท118 บาท146 บาท102 บาทนะครับผมนะครับ110 บาท เนื้อหั่นชิ้นนะครับผมนะครับ200 บาทจ้านะครับผมนะครับ เนื้อเส้นครับผม200 บาทเช่นกันนะครับผมนะครับเนื้อเส้นแดดเดียวนะครับเนื้อบด เกรด A ครับผม200 บาทครับผมเนื้อบดดีครับผมนะครับ170 บาท มันแผงครับผมนะครับ50 บาท ตับเหล็กครับผมเสียมจีไข่ดันนะครับผมนะครับนี่ครับ140 บาทครับผมนะครับ สวยสดงดงามครับผมนะครับนี่ครับ เนื้อเสือร้องไห้ครับผม200 บาทโอ้โหสวย สวยมากครับผมครับแม่ค้าก็สวยเนื้อเสือก็สวยครับผมครับสวยจริงนะครับผมครับดูครับพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC ดูนะครับ เนื้อเสือสวยมากครับผมนะครับ เนื้อเสือร้องไห้200 บาทครับผม อันนี้เป็นเนื้อย่างติดมันนะครับ180 บาทครับผมครับ ยอดตลาดค้าเนื้อวัวนะครับผมนะครับใหญ่ที่สุด เยอะที่สุดแล้ววงเล็บถูกที่สุดที่ตลาดไทยครับผมนะครับ นี่ครับผมนะครับนี่ไข่ดันนะครับผมนะครับ ไข่ดำหรือว่าจะเป็นเสมจี140 บาทหัวใจนะครับผมนะครับหัวใจไข่ดัน นี่ครับผม50 บาทอันนี้เป็นมันนะครับผมนะครับ พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC ท่านใดนะครับผมนะครับต้องการเนื้อสดๆเนื้อสวยๆจะซื้อไปกินซื้อไปขายซื้อไปรับประทาน ก็ขอเชิญได้ที่ร้านโอมาชารีฟตลาดไทยยินดีต้อนรับและให้บริการนะครับผมนะครับ อันนี้เป็นดอกจอกดอกแหนนะครับผมนะครับดอกจอกดอกแหนกระแทนาผ้าขี้ริ้ว30 กีบสบายนางตับหวานสวยๆครับผมเนื้อก้อนสวยๆครับผมนะ สวยจริงครับผมนะครับนี่ครับผมนะครับ เอาใจใส่เนื้อครับผมนะ สายรับก้อยซอยจู้รับผมต้มแซ่บตรงนี้เลยครับผมนะของแท้ครับผมนะ ขอเชิญได้ที่ร้านโอมาชาลีฟตลาดไทนะครับมาชาล้อครับผมนะครับ ยินดีต้อนรับและให้บริการมีทีมงานน้องๆนะครับร้านโอมาชาลีฟนะครับผมแข็งแกร่งแข็งแรงน่ารักทุกคนนะครับผมครับ สุดยอดนะครับตลาดค้าเนื้อวัวนะครับผมที่ใหญ่ที่สุด เยอะที่สุดแล้ววงเล็บถูกที่สุดที่ตลาดไทยครับผมเนาะ มาถึงนี่เลยครับเครื่องในครับผมนะครับต้มแซ่บสวยๆนะครับผมนะครับ อันนี้เป็นชิ้นใหญ่นะครับผมนะครับ มีตับปอดนะครับมีกบนะครับกระแทนาผ้าคีริ้ว30 กีบนะครับไข่ดัน หรือว่าจะเป็นนี่ครับผมหลอดลมครับผมนะครับ สวยที่สุดครับผมต้มแซ่บราคา80 บาทนะครับผมนะครับ บริหารงานโดยพี่สาวนี้คนสวยนี่ครับผมนะครับนี่ครับ สุดยอดตลาดค้าเนื้อวัวนะครับผมนะครับสดๆนะครับติดแอร์อย่างดีนะครับผมขอเชิญได้ที่ตลาดไท พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC ท่านใดนะครับผมนะครับต้องการเนื้อสดๆเนื้อสวยๆ จะซื้อไปกินซื้อไปขายซื้อไปรับประทานก็ขอเชิญได้ที่ร้านโอมาชารีฟตลาดไทนะครับผม ยินดีต้อนรับและให้บริการ24 ชั่วโมงนะครับผมตลาดไทไม่เคยหลับครับผมนะครับ ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่อง FC ทั่วประเทศไทยแล้วก็ FC ทั่วโลกนะครับผมนะ ที่เข้ามาดูเข้ามาชมนะครับผมเข้ามากด love กดไลค์กดหัวใจกดกระดิ่งกดติดตามนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรา ได้ทำคอนเทนต์ดีๆนะครับไปพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC ได้รับชมกันนะครับกราบขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ